สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเล่นนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะพา อาจารย์ทุกท่านมาชม เอานกออกอาบแดดนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเจ้าอ่างนะครับ ฉีดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกอาบแดดยืดเส้นยืดสายนะครับ ตอนเช้าฝนตกนะครับ ใช้สายมาก็มีแดดออกนะครับ ก็เลย ฉีดน้ำให้เขาหน่อยครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเจ้าสองนะครับ นกต่อตัวหลักนะครับผม ก็ฉีดน้ำเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ออกอาบแดดยืดเส้นยืดสายนะครับ นี่ นะครับ สดชื่นนะครับ ใช้สายมาก็มีแดดนะครับ นี่ครับเจ้าสองนะครับ ขันทั้งวันนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นะครับเดี๋ยวมาพาอาจารย์ท่านผู้ชมอีกหนึ่งคุณพลนะครับ อันนี้เป็นเจ้าเอเชียนะครับ อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัวตนของเขาอู้รอนะครับเจ้าเอเชียครับ เอาเอเชียเอา อาบน้ำ ตากแดด ยืดเส้นยืดสายนะครับ เจ้าเอเชีย ขันแล้วเรียกแล้วนะครับตัวนี้ดุครับ ตีมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับตัวนี้ ยืดเส้นยืดสายนะครับ เจ้าเอเชีย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสองนะครับ เป็นนกต่อตัวหลักนะครับ ขันทั้งวันนะครับสำหรับเจ้าสองครับ โอเค อันนี้เป็นเจ้าอ่างนะครับ เจ้าอ่างนี้เป็นนกผึกนะครับ ทะเลย2แต้มนะครับตัวนี้ครับ อารมณ์ครบเครื่องนะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยเสียงใหญ่นะครับตัวนี้2กุกเต็มเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้เขาหลบลงนะครับ ก็เลยพักเขาไว้ก่อนนะครับ สำหรับเจ้าอ่างนะครับ มีอ่างสูงสุดถึง6คำนะครับตัวนี้ครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับตัวนี้ ขันโยนแบบเนิบๆแต่ว่าเวลาเรียกนะครับจวดจ้าดนะครับตัวนี้ครับ มีสับอ่างด้วยนะครับตัวนี้คารมครบเครื่องนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม